สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับกลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ก่อนอื่นโค้ชเฮียก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันนะครับ มาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังคงมีฟุตบอลในลีกต่างๆเตะกันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้โค้ชเฮียก็เลือกฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ ห้า คู่ครับ นี้เป็นคิวของฟุตบอลบราซิลซีรีอามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมพัลไมรัสจะเปิดบ้านพบกับทีมโบตาโฟโก้คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรง มาถึงคู่ที่สองครับ เป็นทีมเกรมิโอจะเปิดบ้านพบกับทีมคอริติบ้า คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองตรงเช่นกัน คู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างทีมซานโตสเปิดบ้านพบกับทีมฟลาเมงโก คู่นี้คิกออฟเวลาตีสี่ครึ่ง มาถึงคู่ที่สี่ครับ เป็นทีมบากันติโนเปิดบ้านพบกับทีมโกยาส คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสี่ครึ่งเช่นกันนะครับ คู่สุดท้ายในวันนี้ครับ เป็นทีมอเมริกามิไนโลจะเปิดบ้านพบกับทีมอินเตอร์นาซิอองนาวคู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสี่ครึ่งสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ก็ทำได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกในวันนี้กันครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมพัลไมรัสทีมอันดับสองในลีก จะเปิดสนามอาริอันปาเก้ต้อนรับการมาเยือนของทีมโบตาโฟโก้ทีมจ่าฝูงของลีกเวลานี้ครับ คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงนะครับเรทราคาคู่นี้ให้พัลไมรัสเป็นต่อที่ราคาหนึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนของเจ้าบ้านพัลไมรัสครับ ตอนนี้ก็รั้งอันดับสอง ตอนนี้ก็ลงเล่นในลีกไปแล้ว สิบเอ็ด นัด ก็ชนะมาได้ หก นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน ห้า นัด ก็ชนะมาได้ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด ก็ยังไม่แพ้ใครในบ้านครับ ยิงได้ สิบสอง ประตู เสีย ห้า ประตู อัตราเวเลตอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานทีมเยือนโบตาโฟโก้กันนะครับ ตอนนี้รั้งจ่าฝูงในลีกอยู่ ลงเล่นในลีกไปแล้ว สิบเอ็ด นัด ก็ชนะมาได้ เก้า นัด และแพ้ไป สอง นัด มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน ห้า นัด ก็ชนะมาได้ สาม นัด และแพ้ไป สอง นัด ยิงได้ เจ็ด ประตู เสีย หก ประตู อัตราเวเลตอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกัน สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นทางพัลไมรัสชนะได้ถึง เจ็ด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัดครับ งานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นโบตาโฟโก้เล่นในบ้านและแพ้กับพัลไมรัสไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของพัลไมรัสกันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ ห้า นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป สอง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่พัลไมรัสลงเล่นก็ไปเยือนทีมบาเฮีย แล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โดยผลงาน สิบ นัดหลังสุดก็กินราคาไป หก นัด และเสียราคาไป สี่ นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ห้านัดและอันเดอร์ไปห้านัดเท่ากันครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของโบตาโฟโก้กันครับสิบนัดหลังสุดก็ชนะมาได้หกนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสามนัดงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นโบตาโฟโก้ออกไปเยือนคุยอาบ้าและก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์งานโดยรวมสิบนัดหลังสุดก็กินราคาไปถึงเจ็ดนัดและเสียราคาไปแค่สามนัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปสามนัดครับและอันเดอร์ไปเจ็ดนัดมาดูความพร้อมในเกมนี้ของทีมเจ้าบ้านพัลไมรัสกันครับเกมนี้ก็หมดสิทธิ์ใช้งานกองหลังอย่างมูริโลกับลูซิโนดาซิวา กับกองกลางตัวหลักอีกคนอย่างเอดูอาร์อังเดเวเลสโกทั้งสามคนนี้ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ตัวหลักๆคนอื่นๆก็สามารถลงสนามช่วยทีมในนัดนี้ได้ครับเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้น่าจะวางเฮนริกฟิลิเป้เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็ให้อาตูกับราฟาเอลเวกาอีกคนหนึ่งเป็นดูดูเป็นสามประสานในการช่วยสนับสนุนในเกมรุกนะครับตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางน่าจะมีโจเซ่ราฟาเอลวิเวียนคุมเกมส่วนกองกลางก็เป็นตัวหลักอย่างกุสตาโวโกเมสมาดูความพร้อมของทางโบตาโฟโก้กันบ้างนะครับเกมนี้ก็หมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นอย่างดานิโลกับแพทริกเดอพอล่าอีกคนหนึ่งเป็นบูโน่โรดิเกสทั้งสามคนนี้ก็ยังบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมในนัดนี้ได้ครับส่วนเกมนี้ทางโบตาโฟโก้น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยน่าจะวางฟรานซิสโกโซอาเรสเป็นทีเด็ดในแดนหน้าส่วนเกมตรงกลางสนามน่าจะใช้ดานิโลจับคู่กับมารอนโรดิเกสลงคุมเกมส่วนในแนวรับก็น่าจะมีตัวหลักอย่างวิกเตอร์เกสตาลงคุมเกมรับร่วมกับราฟาเอลดาซิลวาเกมนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างรองจ่าฝูงกับทีมจ่าฝูงทั้งสองทีมมีคะแนนห่างกันห้าคะแนนผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ทำผลงานได้สูสีกันนะครับโดยห้านัดหลังสุดก็ชนะมาได้คนละสามนัดและผลงานการเล่นในบ้านของพัลไมรัสก็ทำงานได้ดีนะครับในฤดูกาลนี้โดยลงเล่นไปแล้วห้านัดชนะมาได้ถึงสี่นัดและผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของโบตาโฟโก้ก็ทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยสามนัดหลังสุดที่ลงเล่นก็แพ้ไปถึงสองนัดแล้วก็ต้องบุกมาเยือนทีมพัลไมรัสในเกมนี้นะครับโดยทีมโบตาโฟโก้ก็ไม่ถูกกับสนามแห่งนี้เท่าไหร่นะครับโดยห้านัดหลังสุดที่มาเยือนก็แพ้ไปถึงสี่นัดเลยครับเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านพัลไมรัสต่อหนึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งโค้ชเฮียมองว่าทีมพัลไมรัสเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีประกอบกับเกมนี้ต้องการสามคะแนนครับที่ไล่จ่าฝูงอย่างโบตาโฟโก้ให้เหลือแค่สองคะแนนโค้ชเฮียยังมองว่าทีมโบตาโฟโก้ก็เล่นเป็นทีมเยือนได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับในฤดูกาลนี้ห้านัดที่ลงเล่นก็แพ้ไปถึงสองนัดแล้วครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมพัลไมรัสครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่พัลไมรัสจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างโบตาโฟโก้ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์ต่อที่คู่ที่สองเกมนี้เป็นการพบกันระหว่างเกมิโอทีมอันดับสามในลีกจะเปิดสนามอารีนาโดเกมิโอต้อนรับการมาเยือนของคอริติบ้าทีมอันดับบ๊วยในลีกบราซิลตอนนี้ครับคู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองตรงเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านเกมิโอเป็นต่อที่ราคาหนึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่ง มาดูผลงานของเกมิโอกันนะครับ ตอนนี้ก็รั้งอันดับ สาม ในลีกนะครับ ตามหลังทีมจ่าฝูงอยู่ เจ็ด คะแนน ฤดูกาลนี้ลงเล่นมาแล้ว สิบเอ็ด นัด ก็ชนะมาได้ หก นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สาม นัด มีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน หก นัด ก็ชนะมาได้ สี่ นัด เสมอ สอง นัด ยิงได้ สิบสอง ประตู เสีย หก ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูผลงานของคอริติบ้ากันครับ ตอนนี้ก็รั้งอันดับ ยี่สิบ ในลีกครับ เล่นในลีกฤดูกาลนี้มาแล้ว สิบเอ็ด นัด ก็ยังไม่ชนะใครเลย เสมอมาได้ สี่ นัด และแพ้ไปถึง เจ็ด นัด มีอยู่แค่ สี่ คะแนน งานการเล่นไปทีมเยือน ห้า นัด เสมอมาได้ หนึ่ง นัดครับ และแพ้ไป สี่ นัด ยิงได้แค่ ห้า ประตู เสียถึง สิบสาม ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกัน สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นทางเกมิโอชนะได้ถึง เจ็ด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด งานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันนะครับ ก็เป็นเกมิโอออกไปเยือนทีมคอริติบ้า แล้วก็เสมอมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเกมิโอกันครับ สิบ นัดหลังสุด ก็ชนะมาได้ ห้า นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป สอง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่เกมิโอลงเล่น เกมิโอก็เปิดบ้านและชนะทีมอเมริกา เอ็ม จี ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ผลงานโดยรวม สิบ นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง ห้า นัด และเสียราคาไป ห้า นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดนะครับ ก็โอเวอร์ไป เจ็ด นัด และอันเดอร์ไป สาม นัด ดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของคอริติบ้ากันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอมาได้ สี่ นัด และแพ้ไปถึง หก นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นคอริติบ้าเล่นในบ้าน และแพ้อินเตอร์นาซิอองนาวไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลงานโดยรวม สิบ นัดหลังสุดก็กินราคามาแค่ สอง นัด เจ๊าไป สอง นัด และเสียราคาไปถึง หก นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป สี่ นัด ก็อันเดอร์ไปถึง หก นัดครับ มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นกันครับของเจ้าบ้านเกมิโอ เกมนี้ก็หมดสิทธิ์ใช้งานกองหลังตัวหลักอย่างวาเลสซูซาซิวา กับศูนย์หน้าอย่างเดียโก้เดซูซาสองคนนี้ยังบาดเจ็บอยู่ครับ เกมนี้ทางเกมิโอก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง กองกลางตัวรุกเกมนี้น่าจะวางแฟนโก้คริสตันโด ลงสนับสนุนในเกมรุกให้กับศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างหลุยส์ซัวเรสกองกลางก็น่าจะใช้มัสเทียสวิลาซันติเป็นตัวตัดเกมครับ ส่วนกองหลังตัวหลักก็น่าจะส่งบูโน่ฟาเบียโนลงมาจากเกมรับร่วมกับกุสตาโวมาติน มาดูทางฝั่งทีมเยือนคอริติบ้ากันครับ เกมนี้ก็หมดสิทธิ์ใช้งานกองหลังตัวหลักอย่างเบนจามินคัสเซวิก กับกองกลางตัวรุกคนเก่งอย่างติอาโก้ดัมโบสกี้ ทั้งสองคนนี้ก็ยังบาดเจ็บนะครับ และไม่สามารถลงสนามช่วยทีมในนัดนี้ได้ครับ เกมนี้ทางทีมเยือนอย่างคอริติบ้าก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยเกมนี้วางทางมาซิลิโนโมเรโนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ส่วนศูนย์หน้าสองคนวันนี้น่าจะวางอาริฟมันกาจับคู่กับเซโรเบโต มิดฟิลด์ตรงกลางสนามน่าจะใช้นาซาริโออันเดสลงคุมเกม เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับ ผลงานช่วงหลังของทั้งคู่มีฟอร์มที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับโดยห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านเกมิโอก็ชนะมาได้ถึง สี่ นัดนะครับ แล้วการเล่นในบ้านในสนามแห่งนี้ สาม นัดหลังสุดก็ชนะรวดมาทั้ง สาม นัดครับ ส่วนทีมเยือนคอริติบาผลงาน สิบ นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับ แล้วก็แพ้แพ้ไปถึง หก นัดเลยครับ ส่วนการเล่นไปทีมเยือนก็แย่เอามากๆนะครับ โดย ห้า นัดหลังสุดก็แพ้ไปถึง สี่ นัดครับ แล้วเกมนี้ต้องมาเยือนทีมอย่างเกมิโอ ผลงานที่มาเยือนเกมิโอนะครับ ห้า นัดหลังสุดก็ยังแพ้ไปถึง สี่ นัดเช่นกันครับเรทราคาคู่นี้ให้ทางเกมิโอเป็นต่อ หนึ่ง ลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองยังไงครับ ทางเจ้าบ้านเกมิโอมีโอกาสเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าได้ประตูเร็วนะครับ ก็อาจจะมีลูกที่ สอง ลูกที่ สาม ตามมาครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเจ้าบ้านเกมิโอ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่เกมิโอจะเปิดบ้านจะชนะทีมเยือนอย่างคอริติบ้าไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ สาม เป็นการพบกันระหว่างทีมซานโตสทีมอันดับ สิบสาม ในลีก เกมนี้ก็จะเปิดสนามเอสตูดิโออูบาโนไคดาล่าต้อนรับการมาเยือนของทีมฟลาเมงโกทีมอันดับ สี่ ในลีก คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสี่ครึ่ง เรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนอย่างฟลาเมงโกเป็นต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนของทั้งคู่กันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านซานโตส ตอนนี้รั้งอันดับ สิบสาม ลงเล่นในลีกไปแล้ว สิบเอ็ด นัด ก็ชนะมาได้ สาม นัด เสมอ สี่ นัด แล้วก็แพ้ไป สี่ นัด มีอยู่ สิบสาม คะแนน ผลงานการเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ หก นัด ชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด ยิงได้ เจ็ด ประตู เสีย ห้า ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานของฟลาเมงโก้กันครับ ตอนนี้กำลังอันดับ สี่ ในลีกครับ ลงเล่นในลีกไปแล้ว สิบเอ็ด นัด ก็ชนะมาได้ หก นัด เสมอ หนึ่ง นัด แล้วก็แพ้ไป สี่ นัด มีอยู่ สิบเก้า คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน ห้า นัด ก็ชนะมาได้ สอง นัด แล้วก็แพ้ไป สาม นัด ยิงได้ เก้า ประตู เสีย สิบเอ็ด ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกัน สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นทางซานโตสชนะมาได้ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แล้วก็แพ้ไปถึง เจ็ด นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับ ก็เป็นฟลาเมงโกเล่นในบ้านและชนะซานโตสไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของซานโตสกันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ หนึ่ง นัด เสมอ ห้า นัด และแพ้ไป สี่ นัด งานนัดล่าสุดที่ลงเล่นซานโตสเล่นในบ้านและแพ้กับสปอร์ตคลับโครินเทียนไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ โดยผลงานโดยรวม สิบ นัดหลังสุดก็กินราคามาแค่ สาม นัด เจ๊าไป หนึ่ง นัด และเสียราคาไปถึง หก นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป สอง นัด เจ๊าไป สอง นัด และอันเดอร์ไปถึง หก นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของฟลาเมงโก้กันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง หก นัด เสมอ สาม นัด แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว และผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นฟลาเมงโกออกไปเยือนบากันติโนแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ งานโดยรวม สิบ นัดหลังสุดก็กินราคามา สี่ นัด เจ๊าไป สาม นัด และเสียราคาไป สาม นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป ห้า นัด และอันเดอร์ไป ห้า นัดครับ มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นกันครับ เจ้าบ้านซานโตส เกมนี้ก็ยังหมดสิทธิ์ใช้งานกองหลังตัวหลักอย่างเอดูเอโด กับแบ็กซ้ายคนเก่งอย่างฟิลิปเป้ คนนี้ก็ยังบาดเจ็บ ไม่สามารถลงสนามในนัดนี้ได้นะครับ เกมนี้ทางซานโตสน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม สามประสานในแนวรุกวันนี้น่าจะมีมาโกสเลโอนันโดเป็นหน้าเป้า แล้วใช้จอห์นเมนโดซากับลูคัสลาฟาเอลลีมาเป็นสองคนที่ช่วยสนับสนุนในเกมรุก แล้วก็น่าจะวางโรดิโก้กับดักการ์ดโมไลล่าเป็นมิดฟิลด์ลงคุมเกมตรงกลางสนาม มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับฟลาเมงโกเกมนี้ก็ยังหมดสิทธิ์ใช้งานสองกองหลังตัวเก่งอย่างมาทิอัสซิลวากับกาเบียนโนกาที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับแล้วเกมนี้ทางฟลาเมงโกก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้ก็น่าจะใส่ศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างเปโดดอสซันโตสเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า แล้วก็ใช้เอเวอร์ตันออกุสโตกับเอเลเก้ปาเชโกเป็นสองตัวรุกคอยปั้นเกมให้ ตรงกลางสนามน่าจะมีเดียโก้มาย่าลงคุมเกมร่วมกับเกสันซานโตสกองหลังก็น่าจะมีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักอย่างลีโอเปเรล่าจับคู่กับเดวิดลูอิส ก็ถือว่าสมบูรณ์ทีเดียวนะครับสำหรับทีมฟลาเมงโกในนัดนี้ ผลงานโดยรวมในช่วงหลังนะครับเป็นทางฟลาเมงโกที่ทำงานได้ดีกว่ามากเลยครับโดยห้านัดหลังสุดก็ชนะได้ถึงสี่นัดส่วนทางฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างฟลาเมงโกงานห้านัดหลังสุดก็ย่ำแย่ครับยังไม่ชนะใครเลยครับแต่ก็เสมอมาได้สามนัดครับและแพ้ไปสองนัดแต่สถิติที่ทั้งคู่เจอกันเองสามนัดหลังสุดในบ้านซานโตสซานโตสกลับแพ้ทางทีมอย่างฟลาเมงโกครับโดยสามนัดหลังสุดที่เจอกันก็แพ้รวดทั้งสามนัดครับในการเล่นในบ้านเรทราคาคู่นี้ครับให้ทางทีมเยือนฟลาเมงโกต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมซานโตสตอนนี้เป็นช่วงฟอร์มตกและนัดนี้ต้องมาเจอกับฟลาเมงโกด้วยเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ลำบากอีกเกมครับยิ่งช่วงหลังทีมซานโตสก็แพ้ทางทีมฟลาเมงโกด้วยเจอกันทีไรก็แพ้เกือบทุกนัดเลยครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมฟลาเมงโกสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ซานโตสจะเปิดบ้านและแพ้กับฟลาเมงโกไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สี่คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างบากันติโนทีมอันดับแปดจะเปิดสนามเอสตาดิโอนาบีอาบีเชดิสต้อนรับการมาเยือนของทีมโกยาร์ทีมอันดับสิบเจ็ดคู่นี้คิกออฟเวลาตีสี่ครึ่งราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านบากันติโนเป็นต่อที่หนึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งมาดูผลงานของบากันติโนกันครับตอนนี้ก็รั้งอันดับแปดลงเล่นในลีกไปแล้วสิบเอ็ดนัดชนะสี่เสมอห้าแล้วก็แพ้ไปสองนัดมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนผลงานการเล่นในบ้านครับหกนัดก็ชนะมาสี่นัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดยิงได้สิบสองประตูเสียหกประตูอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานทีมเยือนโกยาร์ตอนนี้ก็รั้งอันดับสิบเจ็ดลงเล่นในลีกไปแล้วสิบเอ็ดนัดก็ชนะมาสามนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้ไปถึงหกนัดมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนหกนัดก็ชนะมาได้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสี่นัดยิงได้สามประตูเสียแปดประตูอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูผลงานการพบกันเอง Head to Head สิบนัดหลังสุดก็เป็นทางบากันติโนชนะมาได้สองนัดเสมอสี่นัดแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัด งานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันบากันติโนเล่นในบ้านและเสมอกับโกยาร์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมากันครับของทางทีมบากันติโนสิบนัดหลังสุดก็ชนะมาได้สี่นัดเสมอห้านัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นบากันติโนเล่นในบ้านและชนะฟลาเมงโกไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์โดยผลงานสิบนัดหลังสุดก็กินราคาไปถึงแปดนัดและเสียราคาไปสองนัดมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ แปด สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปห้านัด เจ้าหนึ่งนัด และอันเดอร์ไปสี่นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของโกยาสกันครับ สิบนัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึงห้านัด เสมอสามนัด และแพ้ไปสองนัด งานนัดล่าสุดที่ลงเล่นโกยัสออกไปเยือนวัสโกดากาม่าแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์งานโดยรวมสิบนัดหลังสุดก็กินราคามาหกนัด เจ้าไปสองนัด และเสียราคาแค่สองนัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปสี่นัด เจ้าไปหนึ่งนัด และอันเดอร์ไปถึงห้านัดมาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นครับ เกมนี้ทางทีมบากันติโนเกมนี้ก็หมดสิทธิ์ใช้งานสองผู้เล่นกองหลังตัวหลักอย่างลูคัสเตอร์ซูซ่ากับเลโอนันโดออติสทั้งสองคนนี้ก็ยังบาดเจ็บอยู่ครับก็ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมนัดนี้ได้แน่นอนครับส่วนผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นก็ลงสนามกันได้ครบนะครับในเกมนี้เกมนี้ทางบากันติโนน่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยเกมนี้ก็น่าจะวางเอดูอาโดซาซาเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็ให้อองลีมอสกีล่าที่ทำคนเดียวสองประตูในนัดที่แล้วนะครับลงสนับสนุนในเกมลุกแล้วก็วางมาทิอุสเฟอร์นันเดสลงคุมเกมกลางสนามมาดูความพร้อมของทีมเยือนโกยัสกันครับเกมนี้ก็สมบูรณ์สุดๆเลยนะครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาสักคนเดียวครับเกมนี้ทางโกยัสก็น่าจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง แดนกลางเกมนี้ก็น่าจะวางโฮเซ่ริคาโดกับวิลเลียนโอลิเวล่าลงคุมเกมตรงกลางสนามทั้งคู่ครับแล้วก็ส่งจูเลียนพาลาซิโอสลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอยู่หลังศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างมาเทอัสเปโซโตเกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันผลงานช่วงหลังของทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ดีพอกันครับโดยสามนัดหลังสุดของทั้งคู่ก็ยังไม่แพ้กับใครเลยนะครับ ทีมบากันติโนผลงานช่วงหลังในการเล่นในบ้านก็ทำผลงานได้ดีมากครับห้านัดหลังสุดก็ชนะได้ถึงสี่นัดส่วนทางทีมเยือนอย่างโกยาสครับผลงานช่วงหลังในการเล่นเป็นทีมเยือนก็ทำผลงานได้ดีพอกันครับโดยสามนัดหลังสุดที่ออกไปเป็นทีมเยือนก็เพิ่งแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวครับแล้วสถิติที่เจอกันเองในบ้านบากันติโนสองนัดหลังสุดก็เป็นทางโกยัสครับที่ชนะมาได้หนึ่งนัดและเสมอหนึ่งนัดยังไม่แพ้ทีมเจ้าบ้านอย่างบากันติโนเลยในราคาคู่นี้ครับให้ทางบากันติโนเป็นต่อหนึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งนี่โค้ชเฮียมองว่าถึงแม้ว่าทีมบากันติโนเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีแต่เกมนี้ก็เป็นงานยากนะครับที่ชนะทีมเยือนอย่างโกยัสได้ง่ายๆเพราะทีมโกยัสในช่วงหลังๆเป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่นมากครับแล้วก็เป็นทีมที่แพ้ยากด้วยส่งบอลช่วงหลังก็ยังดูดีด้วยครับคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าโกยัสมาเยือนแล้วก็มีโอกาสที่ยันเสมอทีมเจ้าบ้านอย่างบากันติโนได้ครับหรือถ้าจะแพ้ก็ไม่อาจจะแพ้ขาดเกินแต้มต่อนะครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองโกยาสสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันตรงไปที่บากันติโนจะเปิดบ้านและเสมอกับโกยาสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ห้าคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างอเมริกามิไนโลทีมอันดับสิบแปดในลีกเกมนี้จะเปิดสนามเอสตาดิโอไลมุนโดต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์นาซิอองนาวทีมอันดับสิบในลีกคู่นี้ก็คิกออฟไปเวลาตีสี่ครึ่งเช่นกันครับแต่ราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านอเมริกาเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งมาดูผลงานของอเมริกากันครับตอนนี้ก็รั้งอันดับสิบแปดลงเล่นในลีกไปแล้วสิบเอ็ดนัดชนะสองเสมอสองแพ้ไปเจ็ดมีอยู่แค่แปดคะแนนผลการเล่นในบ้านหกนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสามยิงได้เจ็ดประตูเสียสิบสองประตูอัตราวิเรตอยู่ที่ สามสิบสามจุ จุดสามเปอร์เซ็นต์ ดูผลงานทีมเยือนอินเตอร์นาซิอองนาวตอนนี้กำลังอันดับ สิบ ลงเล่นในลีกไปแล้ว สิบเอ็ด นัด ก็ชนะมา ห้า นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สี่ นัด มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน หก นัดชนะมาได้ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด แล้วก็แพ้ไป สาม นัด ยิงได้ สี่ ประตู เสีย เก้า ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นทางอเมริกาชนะไปได้ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป ห้า นัด งานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นทางอินเตอร์นาซิอองนาวเล่นในบ้าน และก็ชนะทีมอเมริกาไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของอเมริกา เอ็ม จี กันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แล้วก็แพ้ไป ห้า นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นออกไปเยือนเกรมิโอ แล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ผลงานโดยรวม สิบ นัดหลังสุดกินราคามา สี่ นัด เจ๊าไป หนึ่ง นัด และเสียราคาไปถึง ห้า นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป หก นัดและอันเดอร์ไป สี่ นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของอินเตอร์นาซิอองนาวกันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ ห้า นัด เสมอ สอง นัด แล้วก็แพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นอินเตอร์นาซิอองนาวออกไปเยือนคอริติบ้า แล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โดยผลงานโดยรวม สิบ นัดหลังสุดก็กินราคามา ห้า นัด เจ๊าไป สอง นัด และเสียราคาไป สาม นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป สี่ นัดและอันเดอร์ไป หก นัด มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านอเมริกา เอ็ม จี เกมนี้ก็มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา สาม ราย ส่วนผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นสามารถลงสนามช่วยทีมในนัดนี้ได้กันครบเลยนะครับ ด้านกองหลังเกมนี้น่าจะวางตัวหลักอย่างเอเดเฟเรล่าลงเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟร่วมกับลาโกจัสติน กองกลางก็มีผู้เล่นอย่างจูนินโยคุมเกมลุกวันนี้ยังไว้ใจอีวาลาโดซิลวาทำเกมลุกร่วมกับโบโนคัสคาโดส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ยังใช้ศูนย์หน้าคนเก่งอย่างออราซิโอดอสซันโตสมาดูทีมเยือนอย่างอินเตอร์นาซิอองนาว เกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานกองกลางตัวเก่งอย่างชาญอารันกุนอิส ที่ยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่ครับ ส่วนแกนหลักคนอื่นๆลงสนามกันได้ครบครับในเกมนี้ผู้เซนเตอร์ฮาล์ฟเกมนี้น่าจะใช้วิกเตอร์เอดูอาโดจับคู่กับกาเบรียลเมอร์คาโดกองกลางก็เป็นหน้าที่ของโรมูโลลงทำเกมลุกร่วมกับกุสตาโวคอเรีย ส่วนส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้หลุยอาเดียโน เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับอเมริกา เอ็ม จี ได้เปรียบเกมนี้ได้เล่นในบ้านครับ แต่ผลงานช่วงหลังทำผลงานได้ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ครับ โดย ห้า นัดหลังสุดก็แพ้ไปถึง สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัดและชนะมาได้แค่ สอง นัด ส่วนทางทีมเยือนอย่างอินเตอร์นาซิอองนาวผลงานช่วงหลังทำผลงานได้ดีมากครับ โดย ห้า นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใคร แล้วก็ชนะมาได้ถึง สาม นัดเสมออีก สอง นัด และผลงานนัดล่าสุดที่ออกไปเล่นเป็นทีมเยือนก็ยังสามารถเก็บชนะมาได้ด้วยเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านอเมริกา เอ็ม จี เป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าอเมริกา เอ็ม จี เป็นทีมที่เล่นในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โดย หก นัดที่ลงเล่นก็แพ้ไปถึง สาม นัด เจอกับทีมเยือนอย่างอินเตอร์นาซิอองนาวที่ผลงานช่วงหลังโชว์ฟอร์มผลงานได้ดีมาก โดย สาม นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนก็ยังไม่แพ้ให้กับใครเลยครับวันนี้โค้ชเฮียมองว่าอเมริกา เอ็ม จี เกมนี้ได้เล่นในบ้าน แต่ก็น่าจะเป็นงานยากนะครับที่จะสามารถชนะทีมเยือนอย่างอินเตอร์นาซิอองดาวได้ง่ายๆ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองอินเตอร์นาซิอองนาวสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่อินเตอร์นาซิอองนาวจะบุกมาชนะทีมอเมริกา เอ็ม จี ไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับ ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง ห้า คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันครับ เพื่อนๆท่านไหนที่คิดเห็นตรงกับโค้ชเฮียจะลงทุนในวันนี้ โค้ชเฮียก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่คิดต่างกับโค้ชเฮียก็สวนทางกับโค้ชเฮียได้เลยครับ โค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีทั้ง ห้า คู่ครับ เริ่มที่คู่แรกพัลไมรัสพบกับโบตาโฟโก้ในราคาเปิดที่พัลไมรัสต่อ หนึ่ง ลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อพัลไมรัส สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง มาถึงคู่เกมิโอเปิดบ้านพบกับคอริติบ้าในราคาเปิดที่เกมิโอต่อ หนึ่ง ลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเกมิโอ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่ซานโตสเปิดบ้านพบฟลามิงโกในราคาคู่นี้ให้ฟลามิงโกต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียก็ให้อยู่ต่อฟลามิงโกครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่บากันติโนเปิดบ้านพบโกยาสในราคาเปิดที่บากันติโนต่อ หนึ่ง ลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองโกยาสครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่อเมริกามิไนโลเปิดบ้านพบกับอินเตอร์นาซิอองนาวในราคาคู่นี้ให้อเมริกามิไนโลเป็นต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองอินเตอร์นาซิอองนาวครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ก็ครบถ้วนกันไปนะครับสำหรับทั้ง ห้า คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันในวันนี้ครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานด้วยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่าง ก็ทำได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้โค้ชเฮีย สวัสดีครับ